ชี่อ <nước> ด oh. oh. oh, ังครับ okay. ชี land ่ด oh. ังเลยจีไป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 แม่ตรงนั้นถามอีกเลยผมผมถามก่อนได้ไหมถามหรือยังถามแล้วยังยังยังผมผมอยากรู้ความรู้สึกก่อนอุ้ยมึงเหีดอะไรเซ็ตดีแม่ดิดีเงี้ยมึงอกี้ชุบหาบุรุษนี้ยผ่ถามมึงชี่ดังมันงครับต่อไปนะครับจะเป็นการสัมภาษณ์ความรู้สึกครั้งแรกในการให้ดอกกุหลาบสาวในชีวิตนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับเป็นมากครับแล้วเจ้าบอก นิดน่นหน่อยครับเขาจะไปตัหญ้าเรานี่คุณต้องคุณต้องทำใจให้มันตามมาามมาตาาครับตามมาตามมาตามาตามาตอนนี้รอเวลารอเวลารอเวลายังไม่รู้ตัวนะครับยังไม่รู้ตัวไหลครับไดลครับไหล ตอนนี้เขาวิ่งหนีผมครับขอให้อยาก ไม่ทราบว่ามอยากจะขอสังเกตว่าอาจจะพัฒนาไหมครับ